สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับนัท kanannus ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะก็จะถึงเทศกาลวาเลนไทน์ตื่นเต้นมากสำหรับวาเลนไทน์หลายๆคนนะคะ ก็จะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นวันที่แสดงออกถึงความรักฉันรักเธอเธอรักฉันก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะจ๊ะก็อยากจะมาแบบแต่งหน้าต้อนรับวันวาเลนไทน์นี้สักหน่อยหนึ่งเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปแต่งหน้ากันเลย จากหน้าแบบนี้ให้กลายเป็นหน้าแบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นสุดปังด้วยเจ้าตัวนี้กันเลย Malinda นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองพื้น Natural Foundation นะคะ Malinda นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม เฉดสีด้วยกัน สีเบอร์หนึ่งก็คือผิวขาวเหลืองนะคะ สีนูด แล้วก็เบอร์ศูนย์สอง Golden สีผิวสองสี แล้วก็ศูนย์สามเบอร์ Cocoa เป็นผิวสีแทนนะจ๊ะเขามีแปรงมาให้ด้วย บอกก่อนเลยว่ามันขนมันนุ่มมากทุกคนขนมันนุ่มมาก คือแบบสัมผัสที่หน้าแล้วแบบว่ามันมันดีมากเลยอ่ะ มันไม่บาดหน้าเลย ตัว Malinda นะคะ คนเป็นสิวก็ใช้ได้นะจ๊ะ
Okay.
จะไม่ทำให้เราอุดตัน แล้วก็ปกปิดแบบดีจริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสองสีนี้สำหรับนัทก็คือจริงๆ
มันมีอีกสีหนึ่งแต่ว่านัทรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้เราก็จะมาใช้เป็นสีเบอร์สองแล้วกันเนาะเป็นแบบผิวสองสีนะคะ
ปกติแล้วเราจะชอบใช้ฟองน้ำลงหน้านะ แต่เนี้ยจะมาลองแปรงขนนุ่มของ Malinda เขาดูนะจ๊ะว่ามันจะปัวปังแค่ไหน เขาจะได้แบบปรับ เขาเรียกไงอะ ปรับอุณหภูมิอะ มันจะได้แบบเลิศ เดี๋ยวจะมาลองทีละฝั่งนะคะ แป้งเขาดีมาก ไม่ใช่แป้ง แปรง แปรงเขาดีมากเลยอะ สังเกตได้จากที่แบบหน้าเรารอยสิวเยอะมากช่วงนี้ เพราะว่าเราไปกดสิวเอยใดๆ แล้วก็เป็นรอบเดือนอะเนาะ มันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย เฮ้ย หน้าสว่างขึ้นเลยอะ เลิศ
อ่ะปาดเลย เราจะซ้ำไปอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้
จะมาเทียบสองฝั่งที่ทาแล้วกับยังไม่ทา แปรงเขาเลิศอะ แล้วคือเนื้อมันเบามากเลยทุกคน มันเลิศนะ คือมันทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้น และให้ความปกปิดที่ค่อนข้างโอเค แต่ว่ายังมีความแบบเบาบางอยู่มากๆเลย คือไม่หนักหน้าเลยเนี่ย เออ เลิศเลิศ แล้วแปรงเขาก็ดี
เราใช้เป็นผิวสองสีนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นสีแทน รู้สึกว่าพอลงไปแล้วมันก็ โอเคเลยอะพอดีกับสีผิว มันอาจจะสว่างกว่าแบบ step หนึ่งเฮ้ยแก เลิศดูดิ ดี ดี
ควรค่าแก่การไปซื้อ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ไปซื้อได้เลยที่มาที่ Facebook ทักไปจ้ะ เขามีแอดมินตอบตลอดเวลา เดี๋ยวจะมาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ ว้าว ว้าว เจ๋ง
ขอได้ ขอ
เราจะแต่งตาแบบน้อยๆ ตาแบบ คือไม่เยอะมาก แล้วเราจะไปเน้นเน้น prop เราก็จะแค่แบบเบาๆอ่ะ ไม่ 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 ไม่หนักมาก โอเค เราก็ได้ตามาส่วนหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดขนตาแล้วก็เติมมาสคาร่านิดๆหน่อยๆค่ะ ชิง
A few moments later.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นลุค finish look ของวันนี้นะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าลุคสาวในเทพนิยายแบบว่า เอ่อ เป็นคุณหนู เป็นเจ้าหญิงที่หนีออก หนีมาจากพระราชวัง คือแบบมาเที่ยวสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับลุควันนี้นะคะ จะสวยขนาดนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีตัวนี้ จึง Malinda นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าน้องมีทั้งหมด สาม เฉดสี ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook ได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ผิวขาวเหลือง ผิวสองสี แล้วก็ผิวสีแทนนะคะ ส่วนนัทใช้ผิวสองสีนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีสีผิวที่ใกล้เคียงอะนะ ก็สามารถใช้เป็นผิวสองสีได้เลย ตัวนี้บอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะปกปิดเลยนะ แล้วก็ไม่หนาหน้าไม่หนักหน้า คือเบาบางมาก แล้วคนเป็นสิวใช้ได้ไม่อุดตันนะจ๊ะ เพราะนัทก็เป็นสิวเหมือนกัน สวยได้ขนาดนี้ก็ต้องไปซื้อเขานะคะ ซื้อเหอะไปซื้อเพราะมันดีจริงๆ ชอบมาก อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออีตัวแปรงเขา ตัวแปรงตัวนี้ดีมาก ชอบมากอย่างที่บอกว่าคือมันนุ่มมาก คือมันนุ่มจริงๆทุกคน เราไม่ได้อวยนะ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้อวย ดี ทุกคนไปซื้อนะ ไปตำกันนะ มันดีจริงๆ สองตัวนี้ใช้คู่กันแล้วแบบเลิศ ไม่อุดตัน คนเป็นสิวใช้ได้แน่นอนเพราะว่านัทใช้อยู่นะจ๊ะ ขอปิดคลิปประมาณเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนน่ะจะชอบสำหรับลุคนี้นะคะ ลุควาเลนไทน์นี้ เพราะว่านัทตั้งใจมากๆ ว่ายังไงนะก็ฝากเพจนัทด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้แต่งลุคอะไรหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็สามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ จะเอานำไปปรับปรุงแล้วก็นำไปพัฒนาต่อไปนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย